สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะพามาให้ดูนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี ได้ส่งอาหารมาให้เด็กๆที่บ้านป้านะคะ มีรอยัลคานินฟิชนะคะ 1 กระสอบค่ะ 10 กิโล แล้วก็มีอาหารของไอ้ตัวเล็กข้างบนนะคะ ไอ้นกกระยางอะ 4 กล่องเนาะ ของตัวแมวตัวเล็ก แล้วก็แมวตัวโต 4 กล่อง แล้วก็เป็นแมวเลียค่ะ 2 กล่องนะคะ เด็กๆบ้านป้า ไม่เคยได้กินแล้วค่ะของอย่างนี้ นี่คือครั้งแรกของเขา เดี๋ยวตอนที่เขากินเขาคงให้ดูนะ เขาคงจะสนุกสนานกันแน่เลยป้าว่าเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิป สงสารเนาะ บางทีก็ไม่เคยได้กินอะเนาะ ได้กินแต่ไอ้แมวเลีย แมวเลียนั่นไม่ใช่ได้กินหรอก บางทีของมีไอ้แมวที่ว่าเป็นซึมเศร้านะคะ คือเขาไม่กินอาหารไง ต้องมีไอ้เนี่ยหยดไปสักนิดนึง บางทีเขาก็อยากกินเนาะ เขาก็ยืนมอง บางทีป้าก็สงสารนะ <laughs> แต่วันนี้คงได้กินแล้วลูกเอ้ยเนาะ นี่ สุกัส แกคงได้กินเลยแหละลูก สิ่งที่แกอยากกินน่ะเนาะ สิ่งที่แกลูกอยากกินน่ะลูก วันนี้ลูกก็ได้กินเนาะ รอยัลคานิน โอ้ย เด็กๆ คงดีใจแบบน้ำตาไหลเลยอะ เออ เนาะ ความที่ดีใจ ความที่ว่ามันซึ้งใจ มันหาคำพูดอะไรมาพูดไม่ได้เลย ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรได้ดั่งใจปรารถนาทุกอย่าง ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งในทุกด้าน ที่ท่านกระทำอยู่นะคะ ขอให้อัลลอฮ์จงคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างค่ะ นะคะ ขอให้ท่านทำความดีกับสัตว์บนโลกนี้ต่อๆไปนะคะ พูดแล้วก็เนาะ แบบ ดีใจเหลือเกิน ดีใจมากๆ ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยค่ะ นะคะ ลูกจะกินแล้วเหรอลูก ไมโลเดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวมาม่าทำให้กินนะ น้องแกะก่อนลูก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมาม่าแกะให้กินนะ เดี๋ยวมาม่าแกะนี่ก่อน เดี๋ยวพวกหนูลงมานี่เต็มเลย เดี๋ยวฉี่ใส่อีกนะ ให้มาม่าทำให้เสร็จก่อนนะคะลูกนะ นะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ